สวัสดีครับสำหรับผู้ที่อยากเรียนตัดผมชาย ไม่มีเวลาไปเรียนในสถาบันที่เขาสอนตัดผม สารคามฝึกอาชีพเรียนตัดผมชายกับครูวุฒิตอนนี้เราเปิดสอนออนไลน์นะครับ ใครที่สนใจที่อยากเป็นช่างกับตัดผมชาย มาสมัครเรียนออนไลน์กับเราได้ สนใจสอบถามรายละเอียด ทักมาตามเบอร์ที่เขียนไว้ให้นี้นะครับ 0872138682 ติดต่อสอบถามรายละเอียดกับครูวุฒิโดยตรง ท่านจะได้เรียนกับวิทยากรสอนช่างโดยเฉพาะ เราเปิดสอนตัดผมชายโดยตรง เราเป็นวิทยากรเทคนิคการสอนงาน เราสอนโดยตรงครับ ซึ่งเรียนกับเราจะแตกต่างกับเรียนกับช่างที่เขาเปิดร้านตัดผมแล้วถ่ายทอดความรู้ เรามีหน้าที่สอนคนให้เป็นคน สอนคนให้เป็นงาน สอนคนให้มีกิจการมีงานเป็นของตัวเอง ใครสนใจทักมานะครับ